เมื่อน้ำแยกสายเมื่อภัยแยก
สวัสดีจ้ะ จ้า สวัสดีครับท่านสมภาร อ่า หลานผมเองครับท่านสมภารครับชื่อนางแว่น เขาเป็นลูกของนางจีบน้องสาวผมที่ไปได้ผัวอยู่ที่อยุธยานู่นไงครับ ทีนี้พ่อเขาก็ตายไปนานแล้ว แล้วนี่แม่มาตายอีก ผมก็ ไม่อยากจะปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวกันละครับที่นู่นน่ะ ก็เลย ตัดสินใจไปรับมาอยู่ซะด้วยกันที่บ้านนี่เลย นางหนูไหว้สมภารซะสิลูก เต็มทีขอรับท่านสมภารเด็กสมัยนี้ มันเห็นพระเห็นเจ้าในมือไม้มันแข็งหมดอะมาเห็นมันไหว้มันกราบเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ อายุเท่าไหร่แล้วนางหนู
สิบเจ็ดเข้าสิบแปดปีนี้แหละจ้ะ
อืม เออเออ มาอยู่ซะที่นี่ก็ดีนางหนู จะได้ช่วยกำนันเขาดูแลบ้านช่องแกบ้าง งานของกำนันแกออกจะมากอยู่
ครับ อ่ะได้เวลาถวายอาหารเลยลูก แม่แป้นช่วยเออ
เจริญพรนะโยม
ท่านสมภาร ท่านสมภาร
เอาเอา อ่ะ
สวัสดีครับท่าน
กำนันไปไหนกันมาล่ะ
ว่าจะมาดูเขาซ้อมมวย ก็เลยนึกขึ้นได้ก็จะแวะคุยกับท่านสมภารก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน
ครับ ไหว้ท่านสมภารสิลูกๆนางหนู ว่าจะมาดูไอ้จุกเขาด้วย วันนี้มันก็ใกล้วันงานแล้ว ไอ้จุกเป็นไงบ้างล่ะครับท่านสมภาร
ก็แอบแอบมองมันไป ไอ้เจ้าแก่นก็ห้ามแม่ฉันเกี่ยว
อ้าว
ก็เลยได้แต่ดูมัน
<laughs> เออ
นางหนู เป็นยังไงบ้าง มาอยู่กับลุงเขาสบายดีอยู่หรือ
สบายดีจ้ะ
แล้วเองล่ะจะผล เมื่อไหร่จะกลับกรมกอง
ก็ไปไปมาๆขอรับท่านสมภาร
นี่ ดูแลนางหนูมันด้วยนะ ผู้ชายสมัยนี้มันเหลือแล้ว น้องสาวเรามันกำลังโต ต้องช่วยกำนันเขาดูแลกันให้ดี
ขอรับท่านสมภาร
ท่านสมภารครับ นี่มันก็ใกล้จะวันงานแล้วนะ ผมว่าถึงวันงานเนี่ยเราเอาเจ้าจุกเนี่ยลงเรือยาวไปวัดใหญ่เลยดีไหมครับ
เอ ทำไมถึงจะเอาเรือยาวไปล่ะกำนัน
คือผมอยากจะให้จุกเนี่ยมัน มีความฮึกเหิมแล้วก็มีกำลังใจมากๆที่มันเห็นแรงสามัคคีของพวกเราที่มีให้กับมันนะครับ เท่านั้นแหละครับท่านสมภาร
ก็ดีเหมือนกันนะ เอาสิกำนัน ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวพวกมวยเขาซ้อมกันเสร็จ กำนันก็พากันไปเอาเรือยาวลงน้ำให้เสียเลยสิ
ได้เลยครับท่านสมภาร งั้นเดี๋ยวผมลงไปเลยนะครับ
เอาเว้ยจุก อีกสองวันเนี่ย เอ็งจะได้ไว้ชื่อให้บางไผ่แดงแล้วนะเว้ย
อย่าท้อไปเลยนะคุณถม ทำได้เท่าไหร่นะก็เท่านั้น อย่าไปฝืนหนัก อารมณ์อ่ะมันเป็นของไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง เป็นทุกข์
ครับ หลวงตา
อืม
เมื่องามยากสายเมื่อภัยยาก
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอน มาม่าอร่อย
คู่ต่อสู้เนี่ย
กัน
เอ็งมองข้าดิ
ไอ้จุกเป็นไงบ้างไหวไหม
ข้าจะไม่ได้ความนะกำนัน ดูมันไม่มีกระจิตกระใจเอาซะเลยเนี่ย